ท่านวัฒนาเมืองสุขครับ20 นาทีนะฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมวัฒนาเมืองสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับ โดยมีเหตุผลที่จะได้ประธานกราบเรียนดังนี้ครับ ในเบื้องต้นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด เป็นกติกาการเมืองของประเทศ จำเป็นที่ต้องได้รับการยอมรับ ทั้งด้านที่มา และก็เนื้อหาสาระ ว่าจะต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม คำว่าหลักนิติธรรมเราได้มีการพูดไว้หลายครั้งนะครับที่สำคัญก็คือหลักของการแบ่งแยกอำนาจหรือที่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า separation of power หลักการตรวจสอบหลักการถ่วงดุลที่สำคัญคือหลักความรับผิดชอบ ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีความบกพร่องทั้งในด้านที่มา และที่สำคัญบกพร่องในเรื่องของเนื้อหาสาระเพราะมีบทบัญญัติที่ขัดต่อหลักนิติธรรมอย่างชัดเจนมากมาย ประการแรก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้สร้างดุลยภาพทางการเมืองที่เหมาะสมระหว่างสามอำนาจ ของประชาชน ประการที่สอง ระบบตรวจสอบถ่วงดุลตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ล้มเหลว และขัดกันซึ่งผลประโยชน์ เพราะผู้ที่ได้รับการสรรหาเป็นฝ่ายตรวจสอบผู้ที่ทำหน้าที่สรรหา ประการที่3รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เคารพในหลักอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทย จะเห็นได้ชัด จากการที่เรายังมีสวประเภทของการสรรหาอยู่ ประการที่4บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ขัดต่อหลักนิติธรรมอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะผมขออนุญาตอ้างคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งท่านอดีตนายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านปัจจุบัน เป็นผู้ตั้งไว้คือคณะกรรมการคอป.ได้กล่าวไว้ในรายงานฉบับสมบูรณ์ข้อ 5.3 ครับว่าบทบัญญัติมาตรา 237 ก็ดีมาตรา 309 ก็ดีล้วนขัดหลักนิติธรรมอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนนะครับตอบข้อซักถามสมาชิกหลายท่านรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาว่า ต่อไปจะมีการแก้ไขมาตรา 309 ผมจะเป็นคนแรกที่ลงชื่อเพราะเป็นบทบัญญัติที่ขัดต่อหลักนิติธรรมอย่างรุนแรง ท่านประธานครับ หลายท่านถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประเทศชาติได้อะไรประชาชนได้อะไร ผมตอบเลยครับประเทศจะได้ประชาธิปไตย ประชาชนจะได้อำนาจที่ถูกปล้นคืนมา กรณีมาตรา 237 วันนี้ได้มีการเสนอแก้ไขแล้ว แต่กรณีมาตรา 309 เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขเป็นลำดับถัดไป ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดท่านประธานครับ ทุกอย่างที่คณะปฏิวัติรัฐประหารทำมาเนี่ยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ มาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญเองก็บัญญัติว่าการใช้อำนาจของทุกองค์กรต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม
มีผู้ประท้วงครับ
ท่านประธานรัฐสภาครับบุญยอดสุทินไทยสมาชิกรัฐสภา309ไม่ได้อยู่ในฉบับใดๆครับนอกเรื่องครับ
ครับท่านวัฒนาครับคงเกริ่นออกไปบ้างเล็กน้อยนะฮะเหมือนกับทางนี้ก็มีเกริ่นเพราะฉะนั้นอย่าไป ครอบคลุมตรงนั้นยาวเหยียดเกินนะฮะ
กับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายพาดพิงก็ผมก็บอกว่าจะต้องแก้ครับ
ก็แค่
เพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญขัดต่อหลักนิติธรรม
ครับ ครับเอาพอสมควรนะแล้ว
ครับผมจะพูดว่าขัด 3 ประเด็นฮะ
เข้ากรอบ นะ
ประเด็นแรกเนี่ยนะครับหลักนิติธรรมมาจากกระบอกปืนไม่มีครับ ประการที่2กฎหมายทั่วไปเนี่ยนะครับผ่านสองสภาถูกตีความว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญได้แต่สิ่งที่คณะปฏิวัติทำชอบด้วยรัฐธรรมนูญจนชั่วกัลปาวสานเป็นไปไม่ได้ครับประการสุดท้ายคำสั่งคณะปฏิวัติด้วยกันเองเนี่ยครับ เช่นคำสั่งรสช.ที่ตั้งพลเอกสิทธิ์ไปยึดทรัพย์เขาถูกตีความว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่คำสั่งคณะปฏิวัติของพลเอกสนธิมันมีอภิสิทธิ์เหนือคำสั่งคณะปฏิวัติอื่นได้ยังไงฮะอันนี้มันขัดกันโดยสิ้นเชิงก็ว่ากันต่อไป แต่กราบเรียนอีกครั้งนึงครับมีการเสนอแก้ไขมาตรา309เมื่อไหร่ ผมจะเป็นผู้แรกเป็นคนแรกที่ลงชื่อให้การสนับสนุนในการแก้ วันนี้ขอขอบคุณสภาแห่งนี้ครับ ที่ได้ร่วมลงชื่อ ในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันเป็นการยืนยันหลักการประชาธิปไตย ที่มีความยิ่งใหญ่ว่ามันเป็นของประชาชน ผมกราบเรียนท่านประธานเมื่อเช้าได้อ่านข่าวจาก ออนไลน์ บอกว่า นักการเมืองอังกฤษท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดวิดมิลิแบน ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคแรงงานของประเทศอังกฤษ ท่านเป็นรองประธานสโมสรฟุตบอลชื่อซันเดอร์แลนด์ครับ สโมสรซันเดอร์แลนด์นี่ปลดโค้ช เพราะว่าจะตกต่ำ แล้วตั้งโค้ชคนใหม่ชื่อเปาโลดิคานิโอ เปาโลดิคานิโอสมัยเล่นให้ลาซิโอเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับแสดงท่าดีใจในการยิงประตูด้วยการชูมือเหมือนไฮฮิตเลอร์ ท่านลาออกจากรองประธานสโมสรซันเดอร์แลนด์เลยครับท่านบอกคนคนนี้มีจิตใจฝักใฝ่เผด็จการท่านอยู่ร่วมไม่ได้ ผมไม่ได้ยกย่องต่างชาติ ไม่ได้ยกย่องคนอังกฤษนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดีที่ท่านทั้งหลายที่อาจจะเรียนจากประเทศนี้น่าจะได้รับไปเป็นตัวอย่าง ในการเคารพซึ่งสิทธิของประชาชน อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของประชาชนครับระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่เคารพอำนาจของประชาชน ใครก็ตามที่ไม่เคารพประชาชนไม่สมควรเรียกตัวเองว่าเป็นตัวแทนของประชาชน กติกาของรัฐธรรมนูญเป็นกติกาของประเทศครับไม่มีการแก้เพื่อเรื่องส่วนตัว รัฐธรรมนูญแปลว่าธรรมนูญแห่งรัฐ บทบัญญัติใดก็แล้วแต่ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องของบ้านเมืองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการแก้ไขบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่สมาชิกสภาแห่งนี้ที่เป็นตัวแทนของประชาชนพึงกระทำ กับผมขออนุญาตก้าวร่วงลงไปพิจารณา บทบัญญัติของมาตรา 68 ร่างแรกที่กับผมขอให้การสนับสนุน กรณีมาตรา 68 ผมกราบเรียนท่านประธานเป็นเบื้องต้นครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบประมวลกฎหมาย หลักการแบ่งแยกอำนาจ มีบทบัญญัติไว้ชัดเจนว่า ฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจตรากฎหมายฝ่ายตุลาการมีอำนาจพิพากษาอรรถคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย ประเทศไทยไม่ได้ใช้ระบบ common law ครับหรือว่าจารีตประเพณีที่ศาลไปสร้างกฎหมาย ปัญหาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมา ได้สร้างบรรทัดฐาน ศาลไปสร้างคำพิพากษาเสมือนหนึ่งไปตรากฎหมายขึ้นมาเสียเอง โดยเฉพาะบทคำพิพากษาที่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องทำประชามติ ผมหาดูในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีตรงไหนเลยครับ นี่เท่ากับให้ศาลไปสร้างบรรทัดฐานไปตากฎหมายเสียเองขัดกับหลักการแบ่งแยกซึ่งอำนาจเพราะนั้นมีความจำเป็นที่สภาแห่งนี้จะต้องทำเสียให้เกิดความชัดเจน ท่านจะให้ยื่นศาลอีกทางหนึ่งหรือยื่นอัยการสูงสุดอีกทางหนึ่งผมไม่ขัดข้องฮะแต่เขียนให้ชัดไม่ใช่ให้ศาลไปตีความและสร้างความสับสน การแก้ไขมาตรา 68 มีความจำเป็นครับเพื่อทำให้เกิดหลักนิติธรรมในทางกฎหมายซึ่งหลักนิติธรรมหลักหนึ่งคือความแน่นอนของกฎหมายหรือที่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า legal certainty ต้องทำให้เกิดความชัดเจนไม่เช่นนั้นการตีความของศาลจะสร้างความสับสนและความขัดแย้งไม่มีที่สิ้นสุด ท่านประธานครับ ถามว่าการแก้ไขมาตรา 68 เป็นการตัดสิทธิ์เป็นการตัดอำนาจประชาชนหรือไม่ ยังครับ สมาชิกสภาแห่งนี้มีสิทธิ์จะแปรยติ ขยายอำนาจประชาชนก็ได้แต่ต้องทำให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นกับผมเห็นด้วยในหลักการว่าต้องแก้ไขมาตรา 68 แต่ยังไม่ก้าวร่วงลงไปในวิจัยว่าควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่สำคัญท่านครับ วันนี้สมาชิกพรรคฝ่ายค้านได้ อภิปรายพาดพิงการทำหน้าที่ของท่านประธานสมาชิกท่านประธานสว พูดในเรื่องหลักความโปร่งใสการไม่มีส่วนได้เสียเรื่องจริยธรรม หลักนี้คือหลักประชาธิปไตยครับ หลักนี้ก็คือหลักการที่สำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยผมอยากเห็น การสนับสนุนกระบวนการที่จะทำให้ประเทศชาตินี้เป็นประชาธิปไตย และที่สำคัญในศาลรัฐธรรมนูญบางท่านเนี่ยนะครับ มีท่านที่เคยทำหน้าที่อยู่ในสภาร่างรัฐธรรมนูญและวันนี้ไปทำหน้าที่พิพากษาคดีในฐานะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ขัดกันซึ่งอำนาจหลายๆท่านในที่นี้ก็ยังหยิบยกเอาคำพิพากษามากล่าวอ้างด้วยความชื่นชม ท่านประธานครับ กรณีมาตรา237ก็เช่นกัน มาตรา237เนี่ยเราไปลงโทษผู้ที่ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ย ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าการกระทำความผิดของหมู่คณะ หรือว่า guilt by association ซึ่งมันไม่มีใช้บังคับ ไม่มีครับมันขัดต่อหลักนิติธรรม บทบัญญัติมาตรา237ขัดต่อหลักนิติธรรมทั้งด้านสาระบัญญัติคือเนื้อหาสาระของกฎหมายผิด และขัดต่อหลักนิติธรรมในแง่ของกฎหมายสบัญญัติคือกฎหมายวิธีพิจารณาความและขัดต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างชัดเจน ท่านประธานเปิดดูมาตรา42วงเล็บ2สิครับเขาให้สิทธิ์ในการต่อสู้คดี แต่บทบัญญัติของมาตรา237เนี่ยผู้ที่ถูกห้ามผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แม้แต่กระทั่งจะตั้งทนายไปสู้คดี มันขัดทุกอย่าง บทบัญญัติที่เขาให้สันนิษฐานว่าคนกระทำความผิดไปอยู่ร่วมกับคนอื่นในกฎหมายไทยมีเรื่องเดียวครับท่านประธานกฎหมายการพนัน เขาให้ถือว่าไอ้พวกที่ไปมุงดูเขาเล่นน่ะถือว่าเล่นด้วยแต่ศาลกฎหมายยังให้โอกาสพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ทำกฎหมายเพียงสันนิษฐานว่าคุณเล่นด้วยแต่ให้สิทธิ์คุณพิสูจน์แต่รัฐธรรมนูญมาตรา237ไม่ให้คุณพิสูจน์ คุณจะรู้เห็นไม่รู้เห็นไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดมันมีการกระทำแบบนี้คุณถูกตัดสิทธิ์คุณถูกห้ามไปด้วยผมถือว่าบทบัญญัติทั้งด้านเนื้อหาสาระและวิธีพิจารณาความขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดแจ้งขัดต่อหลักนิติธรรมอย่างชัดเจน ที่สูงสุดครับ แม้แต่ในคดีแพ่ง คดีฟ้องขับไล่ธรรมดานี่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร เขายังให้สิทธิ์ผู้ที่ถูกฟ้องจะต้องถูกส่งหมายให้สิทธิ์ในการยื่นคำให้การเขาจะพิจารณาลับหลังคุณได้ก็หมายความว่าคุณสละสิทธิ์คุณละทิ้งคำให้การละทิ้งสิทธิ์ในการพิจารณา แต่กรณีมาตรา237ละเลยสิทธิ์ดังกล่าวนี้โดยสิ้นเชิง ท่านประธานครับ กรณีมาตรา190ก็เช่นกัน มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของฝ่ายบริหาร และหลีกเลี่ยงการตีความ สาระสำคัญวรรคแรกคงไว้ ไม่ได้มีการแก้ไขส่วนวรรคสองได้มีการจำกัดนะฮะถ้อยคำเนี่ยให้มีความกระชับยิ่งขึ้น นั่นคือการแก้ไข การทำสนธิสัญญาใดๆก็ตามที่มีผลให้เป็นการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตนะครับหรือว่ามีผล เขตอำนาจรัฐนะหรือจะต้องออกกฎหมาย ออกพระราชบัญญัติเพื่อให้เป็นไปตามสัญญาอันนี้ต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา อาณาเขตนอกราชอาณาจักรก็ดีหรืออะไรก็ดีมันคืออาณาเขตกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา150ที่เขียนไว้มันเป็นถ้อยคำที่ฟุ่มเฟือยเขาไม่ได้ตัดอะไรออกไปหรอกครับอย่าไปวิตกจริตอย่าไปคิดในทางร้ายและที่สำคัญท่านประธานครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องตัดบทบัญญัติในวรรคสองออกเนี่ยนะครับเพราะเท่ากับเราไม่เคารพในหลักการแบ่งแยกซึ่งอำนาจ เรากำลังให้ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการแทรกแซงดุลพินิจของฝ่ายบริหาร คำว่าผลกระทบอย่างกว้างขวางคืออะไรใครเป็นผู้ตัดสินบอกให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ผลผูกพันอย่างมีนัยสำคัญคืออะไรให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เท่ากับให้อำนาจศาลคืออำนาจตุลาการไปแทรกแซงดุลพินิจฝ่ายของฝ่ายบริหารอันนี้ขัดหลักการแบ่งแยกอำนาจ และที่สำคัญการใช้ดุลพินิจของแต่ละท่าน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับท่านประธาน สำหรับจำนวนเงินเนี่ยนะครับขอทาน100 บาทเขาก็บอกว่าเยอะ แต่มหาเศรษฐี100 ล้านเขาก็บอกว่าน้อยเพราะฉะนั้นการใช้ดุลพินิจว่าอย่างไรเป็นอย่างมีนัยสำคัญอย่างกว้างขวางไม่มีบรรทัดฐานครับถ้าปล่อยให้ศาลใช้ดุลพินิจอย่างนี้ เสียหายต่อ การทำหน้าที่ของฝ่ายบริหาร ผมตอบคำถามท่านสมาชิกฝ่ายค้านท่านหนึ่งที่ท่านบอกว่าต่อไปการทำสัญญา FTA ก็ไม่ต้องเข้าสภาอย่างนี้ท่านกำลังเข้าใจผิดครับ การทำสัญญา FTA มันย่อมาจากคำว่า Free Trade Agreement คือการยกเว้นภาษี จะต้องออกกฎหมายรับรองการกระทำดังกล่าวนั้นต้องมีการออกกฎหมายยกเว้นครับกรณีนี้ต้องเข้ารัฐสภา เพราะมันจะต้องตราเป็นกฎหมายรองรับสิ่งที่รัฐบาลไปตกลงไม่มีข้อยกเว้นเพราะฉะนั้นตอบคำถามท่านนะครับส่วนสัญญาใดๆก็ตามที่มันมีผลผูกพันในทางแพ่ง ไม่มีความจำเป็นต้องเข้ามาสู่สภาแห่งนี้เพราะว่าฝ่ายบริหารคือรัฐบาล มีประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ครอบคลุมคุ้มครองการทำงานอยู่แล้วครับถ้าการกระทำใดๆของรัฐบาลก็ดีมีลักษณะเป็นการเอื้อประโยชน์หรือใช้อำนาจในทางไม่ชอบ ท่านชอบที่จะดำเนินคดีต่อปปช.หรือฟ้องต่อศาลก็ทำได้อยู่แล้ว ฝ่ายบริหารไม่ได้ว่าทำอะไรได้ตามอำเภอใจเพราะมีกฎหมายควบคุมอย่างชัดเจน กราบเรียนท่านประธานครับว่า ถ้าทุกเรื่องต้องเข้าสภาหมดไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายบริหารแล้วครับวันนี้ฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีฝ่ายตุลาการก็ดีก็ทำหน้าที่แทนฝ่ายบริหารแล้วเพราะฉะนั้นกระผมเห็นด้วยนะครับที่ควรจะต้องมีการแก้ไขบทบัญญัติมาตรานี้ ส่วนกรณีมาตรา111ก็เช่นกัน ในหลักการของมาตรา111ก็คือหลักการเคารพซึ่งอำนาจของประชาชน มาตรา3บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทย แล้วทำไม สิทธิ์ในการเลือกตัวแทนของเขาเราไปตัดออกเอาไปให้คน4คน5คนมาสรรหามาเลือก อันนั้นเป็นการไม่เคารพซึ่งหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับและที่สำคัญก็คือมันเป็นการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ ถ้าท่านประธานจะได้ กรุณาพิจารณามาตรา 276 ของรัฐธรรมนูญ 274 ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้กระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ดีหรือกระบวนการถอดถอนองค์กรอิสระ กระทำโดยสมาชิกวุฒิสภา ต้องได้รับเสียง3ใน5คือ90เสียงท่านประธานครับ ก็ในเมื่อผู้ที่ทำหน้าที่สรรหากับผู้ที่ถูกสรรหาตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาซึ่งกันและกันเองแล้วเนี่ย กระบวนการถ่วงดุลตามรัฐธรรมนูญนี้มันทำหน้าที่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไข และก็ผมเห็นว่า ผมยังเห็นเลยต่อไปนะครับไม่ควรไปจำกัดสิทธิ์อื่นๆของเขา เช่น ความเป็นบุพการีกับบุตร นะครับหลายท่านได้ยกตัวอย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาผมไม่ยกตัวอย่างซ้ำ ความเป็นสามีภรรยาแต่สิ่งที่กับผมเห็นอีกอย่างท่านครับหลายคนที่แสดงท่าคัดค้านเนี่ยสวที่มาจากสามีภรรยาผมเห็นประธานาธิบดีคลินตันก็ดีนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศคลินตันมาเมืองไทยยังไปแสดงความชื่นชม ยังไปแสดงการยอมรับเขายอมออกหน้าออกตาแล้ววันนี้มาค้านบอกไอ้สภาผัวสภาเมียไม่ได้ ผมว่าทำอะไรอย่าให้มันสองมาตรฐานมากเกินไปนะครับ หลักการเรื่องเจ้าของอำนาจเป็นสาระสำคัญนะครับท่านประธานครับอย่าได้ดูถูกดูแคลนประชาชน ประชาชนถึงแม้เขาจะมีความรู้น้อยแต่เขาก็มีสิทธิ์หนึ่งเสียงในการที่เขาจะเลือกตัวแทน ของเขา อันนี้คือการเคารพหลักการอำนาจของประชาชน ที่สำคัญท่านประธานครับ ในทางสากล เขาถือว่าผู้ที่ปล้นอำนาจจากประชาชนเป็นการกระทำที่ขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเลวที่สุด ผมไม่รู้ใช้คำใดที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ผมเห็นว่าใครก็แล้วแต่ ที่ยินดีเสวยสุขจากสิ่งที่เขาปล้นไป ผมใช้คำว่าแย่กว่า โจรไปปล้นทรัพย์เข้ามามันยังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ แต่คนที่เสวยสุขจากสิ่งที่โจรไปปล้นมาเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแถมยังทำตัวหล่อ ผมว่าแย่กว่า วันนี้ผมมาทำหน้าที่ในสภาแห่งนี้ไม่มีเรื่องส่วนตัวครับ ผมกำลังจะเอาอำนาจของประชาชนที่ถูกปล้นไปนานแล้ว คืนให้กับประชาชนของผม เราเป็นนักการเมืองอย่าไปกลัวอำนาจของประชาชนครับการเป็นตัวแทนของประชาชน อย่าไปคิดแทนประชาชนว่าเขาไม่รู้เขาจะเลือกผู้แทนมาไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ไปรู้แทนเขาได้ยังไงครับสิทธิ์ของเขาอำนาจของเขา เขาจะเลือกผู้แทนแบบไหนเป็นสิทธิ์ของเขา และถ้ากลัวว่าจะไม่มีความหลากหลายในอำนาจจะไม่มีความหลากหลายในวิชาชีพเราตั้งคณะกรรมาธิการตั้งผู้ช่วยตั้งที่ปรึกษาได้ครับไม่ได้มีข้อจำกัดขอให้ยึดหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอันนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ท่านประธานครับ กับผมกราบเรียนท่านประธานเป็นประเด็นสุดท้ายกรณีเรื่องของมาตรา309ซึ่งขออนุญาตอภิปรายเนื่องจากมีการพาดพิงถึง การนิรโทษกรรมตามประวัติที่เคยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่7ถูกยึดอำนาจ คณะราษฎรที่ทำการยึดอำนาจได้ขอพระราชทานอภัยโทษ ท่านทรงพระราชทานอภัยโทษให้ อันนี้คือประเพณีการนิรโทษกรรม ผู้ที่กระทำผิดได้ขอโทษต่อผู้ที่เขาไปกระทำความผิด เมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ท่านพระราชทานพระราชหัตถเลขาอภัยโทษให้มันเป็นการนิรโทษกรรม แต่การนิรโทษกรรมต่อๆมาแม้แต่การนิรโทษกรรมตามมาตรา309ที่ปล้นอำนาจไปจากประชาชนผมไม่เคยเห็นคณะที่ปล้นจากประชาชนได้ขอโทษประชาชน แล้วหลายๆท่านที่แสดงความคัดค้านไม่ให้แก้ไขอำนาจไม่ให้แก้ไขมาตรา309ด้วยเกรงว่าจะมีใครได้ประโยชน์ ผมกราบเรียนท่านประธานครับ ถ้าการที่เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วจะมีคนได้ประโยชน์ก็สมควรทำ แต่ถ้าเราจะคงความไม่ถูกต้องเป็นความอัปยศไว้เพียงกลัวเขาจะได้ประโยชน์จากความถูกต้องผมว่าคนคิดแบบนั้น ต้องขอยืมคำพูดท่านผู้บัญชาการทหารบกมาใช้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านในนี้จำได้ดี กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ เป็นประการสุดท้ายครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเจตจำนงที่จะแก้ไขให้เกิดความชัดเจนในหลักเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจ ไม่มีเจตนาที่จะไปจำกัดตัดสิทธิ์ของประชาชน หลายๆท่าน เพื่อนกับผมท่านหนึ่งที่เป็นตัวแทนจากฝ่ายค้าน เมื่อครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ รณรงค์โหวตโนไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ วันนี้เพื่อนผมมาเห็นดีเห็นงามแล้ว ไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับวันเวลาเปลี่ยนไปความคิดก็เปลี่ยนไปได้แต่ผมอยากให้เปลี่ยนไปในทางที่เป็นการเข้าหาประชาชนมากอย่าเปลี่ยนไปในทางเข้าหาความคิดที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเลย ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ